สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราออกมาขับรถเล่นนะไม่ขับรถเล่นหรอกเราจะไปซื้อของ ไปศูนย์ โตโยต้าศรีราชานะครับพอดีสั่งของไว้ทำรถหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะพาดูถนนนะครับจาก ไอศูนย์โตโยต้าศรีราชาเนี่ยกลับเข้าร้านเราวิ่งทางไหนนะครับหน้าตาถนนเป็นไงนะ มีคนบอกพี่ พาไปขับรถเล่นดูหน่อยก็ดีหนุกดีอ่ะโอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ครับเดี๋ยวเราไปถึงศูนย์เดี๋ยวเราไปเอาของกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายจากศูนย์กลับไปที่ร้านครับ ถึงแล้วครับ ศูนย์โตโยต้าศรีราชา รถบานเลยข้างใน ไปเราไปเอาของกัน ไปครับ ออกจากศูนย์กัน สั่งของไว้ ฝ่ายอะไหล่เขาดูแลดีนะครับเขารีบเลย โอ้มาซื้ออะไหล่ฝ่ายอะไหล่เขาดูแลค่อนข้างดีนะครับที่นี่นะ ไปครับ อันนี้เราขับตรงขึ้นไปเนี่ยมันจะมุ่งหน้าไปพัทยานะครับ เดี๋ยวเราจะ ยูเทิร์นนะ จริงๆมันวิ่งเข้าได้สองทางนะครับมันเข้าทางด้านหลังก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านหน้าดีกว่ารถติดนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ตรงขึ้นไปนะครับเดี๋ยว เราก็จะเจอตึกคอมศรีราชาด้านขวานะครับเมื่อสักครู่นี้ศูนย์โตโยต้าอยู่ขวามือนะครับ ที่เราเข้าไปซื้ออะไหล่มานะศูนย์โตโยต้าอยู่ขวามือแล้วก็ ด้านหน้าจะมี ขวามือจะมี ตึกคอมศรีราชาเมื่อก่อนตอนสมัยผมเด็กๆอ่ะเขาจะเรียกว่าแหลมทองนะครับ ผมบอกไปแหลมทองแหลมทองบอกโอ้โหมึงนี่แก่แก่นะเหมือนคนเรียก เวิร์เทดอ่ะ เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะผมก็ยังเรียกว่าเวิร์เทดอยู่นะ ไม่ได้เรียกเซ็นทรัลเวิลด์นะผมบอกน้องชายบอก ไปเวิร์เทดไปเวิร์เทดน้องแม่งบอกโอ้โหมึงนี่แก่แก่เนาะ ชินปากครับ อันนี้ โอ้ เรียกแยกเซนต์ปอนนะ ไม่รู้เขาเรียกแยกอะไรผมเรียกแยกเซนต์ปอนอ่ะแยก9กิโล นะเลี้ยวขวาก็จะไปถนน9กิโลนะครับแล้วก็จะมีโรงเรียนเซนต์ปอนอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตรงขึ้นไปนะ นี่เดี๋ยวเราจะเนี่ยเลี้ยวขวาตรงนี้ก็แยกเซนต์ปอนนะครับเดี๋ยวเราจะตรงขึ้นไปยาวเลย ไปครับไฟเหลียวแล้วไฟเขียวแล้วครับแค่ไฟเหลียวไฟเขียวแล้วครับเราจะตรงขึ้นไปนะแต่ว่าไฟเนี้ยเขาจะทั้งเลี้ยวขวาทั้งตรงเขาปล่อยพร้อมกันนะ ผมก็จะตรงขึ้นไปเพราะเดี๋ยวแยกหน้าผมจะเลี้ยวขวาผมจะได้ไม่ต้อง ตบขวาออกมานะ แต่จริงก็คิดผิดแหละ เราวิ่งซ้ายไปแล้วเราแซงข้างหน้าก็ได้ เลี้ยวซ้ายนะครับตรงใสะพานเนี่ยมันจะมีแยกเลี้ยวซ้ายอยู่ลงไปตลาดนะ เราไม่เลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาที่แยกไฟแดงนะครับตรงนี้เขาเรียกแยกอัสสัมชัญนะครับ เลี้ยวขวาไปเนี่ยเขามีป้ายบอกสถานีรถไฟศรีราชาอยู่เลี้ยวขวาไปนะไป เนี่ยครับติดไฟแดงตรงนี้ไฟแดงตรงเนี้ยแดงเขียวไม่พอแดงเขียวตรงกับเขียวเลี้ยวไม่พร้อมกันนะครับเขียวเลี้ยวจะช้ากว่า ผมก็จะ ปล่อยระยะไว้อย่างนี้ตลอดเลยแล้วเดี๋ยวพอเขาเลี้ยวเขียวเลี้ยวขวาผมก็จะหักออกนะทุกทีอ่ะแต่ว่าถ้ามีตำรวจโดนตำรวจจับนะครับเลี้ยวขวาเลน2บอกก่อนเลยโดน <laughs> แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาเลนเนี้ย2ไฟครับบอกเลย รอดูจังหวะเอา เนี่ยข้างหน้ามันเขียวอยู่เนี่ย มันน่าจะเขียวเลี้ยวขวาตอนสัก50มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าตอนคืนจะประมาณ30วิ เดี๋ยวเรารอเลี้ยวขวานะครับถ้าตรงขึ้นไปก็จะเป็น โรบินสันศรีราชานะครับซ้ายมือแล้วถัดขึ้นไปอีกหน่อยอีก2ไฟแดงก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับไอ้ตรงที่ผมไม่ติดแล้วเจอรถกวนอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวเรารอเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาแล้วครับ เนี่ยดูดิ20กว่าเขายังไม่ขยับกันเลย นี่ผมบอกแล้วไม่ใช่ผมคันเดียวนะมากันหมดอ่ะเนี่ยถ้าเราไม่ออกไม่แซงออกมานะครับ2ไฟบอกเลย เนี่ยตรงนี้เลนตรงนะครับผิดกฎหมายนะครับที่ผมทำอ่ะบอกเลยนะ <laughs> ไม่ดราม่านะอันนี้เราเลี้ยวขวาไปแล้วนะครับตรงขึ้นไปเนี่ย ด้านหน้าจะเจอโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคือตรงขึ้นไปก่อน ตรงขึ้นไปนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเห็น ไกลๆหน่อยซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ ปึ๊บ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 ไป ตรงขึ้นไปครับด้านหน้า ซ้ายมือเห็นไหมครับเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญนะ ตรงข้างหน้าเป็นสามแยกนะครับซ้ายขวาได้แต่ว่าไปร้านเราไปซ้ายจะง่ายกว่านะครับ นี่ออกด้านซ้ายจะง่ายกว่า ออกขวามันจะไปไกลครับ ออกขวาไปมันต้องขับวกกลับมาอีก นี่ครับเลาะรั้วโรงเรียนอัสสัมขึ้นมาเลย ตรงไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจอรางรถไฟ รถไฟมาอีกต่างหากโอ้แม่เจ้า ถ้าเราไปเส้นขวาเราจะไม่ติดรางรถไฟนะครับเพราะว่ามันลอดใต้ทางรถไฟพอดีแต่เรามาเส้นซ้ายเนี่ยมันขึ้นมาเจอรถไฟข้างหน้าพอดี อีกพักหนึ่งอะครับไม้กั้นเพิ่งลงอะ เนี่ย เห็นไหม ไม้กั้นเพิ่งลงอะจอดอีกพักอะ เนี่ยครับ จอดรถนะครับตอนนี้รถติดอยู่ รถผมติดอยู่ติด ที่กั้นรถไฟอยู่นะครับ ก็เลยมีคำถามว่า เวลาเพื่อนๆเจอรถติดเนี่ย ใส่เกียร์ออโต้ เพื่อนๆใส่เกียร์อะไรกันไว้ตอนที่รถติดแบบเนี้ย ส่วนตัวนะครับ ผมจะไม่สับเกียร์นะผมก็จะใส่ D เห็นไหมผมใส่ D อยู่ ครับแล้วผมก็จะเหยียบเบรกไว้ แต่ตอนนี้จอดยาวครับผมก็ยังใส่ D อยู่แต่ผมดึงเบรกมือไว้นะ ถ้าจะทำแบบผมนะครับดึงเบรกมือแล้วก็ดูดีๆนะอย่าให้รถมันไหล ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยกูดึงแล้วอยู่อะไรเงี้ย ไปแล้วครับไม้กั้น5 นาทีนะครับอันนี้ โคตรนานอ่ะผมบอกเลย คืองี้ที่ไอที่จอดรถไอไม้กั้นรถไฟตรงนี้มันนานไม่ใช่อะไรนะด้านซ้ายเนี่ย ไอ้ด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายที่รถไฟมันมาจากเส้นบางพระอ่ะ มันเป็นเนิน คือแบบมันเป็นเนินเลยอ่ะแล้วมันต้องหวดขึ้นมาไงเขาก็เลยต้องปิดไอ้ที่กั้นเนี่ยนานหน่อยคือถ้าสังเกตอ่ะที่ไม้กั้นอันเนี้ยจะโคตรนานเลยอย่างน้อยต้องมี3 นาทีอ่ะ3 ถึง 5 นาทีทุกครั้งเลยเวลาโดนอ่ะ ผมเลยแบบโอ้ยมาทีนี่แบบอยากจะแบบ เลยอ่ะมันรอนานที่รอนานไม่ใช่อะไรนะ อย่างที่บอกครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านซ้ายนะไม่รู้จะมองเห็นไหมนะ เนี่ยดูรางรถไฟครับเห็นไหมแล้วมันเป็นเนินอ่ะ มันเป็นเนินส่งขึ้นมาเห็นไหม ไกลๆลิบๆเลย มันเป็นเนิน แล้วเหมือนกับว่าเขาต้องการให้รถไฟอ่ะมันส่งขึ้นมาไม่งั้นมันขึ้นเนินไม่ไหวอะมั้งเวลามันลากมาตรงนี้มันลากตู้ลากไอ้คอนเทนเนอร์เยอะด้วย อ่ะมาครับตรงนี้ แถวๆนี้เขาจะเริ่มเรียกว่าไร่กล้วยแล้ว ปึ๊บผมถือดีกว่าเหน็บไว้แล้วมันไม่ค่อยนี่ เสียงลมอาจจะเข้าไมค์หน่อยนะ อ่ะ เนี่ยครับซ้ายมือสีสยามครับเราเคยถ่ายกันไปแล้วนะสีสยามขวามือนี่ซอยประปา นะครับเขาเรียกซอยประปา ที่เราเรียกซอยประปาเพราะว่าข้างในอ่ะมันมีการประปาอยู่ ไว้จ่ายเงิน การประปาไว้จ่ายเงินในซอย นี่ครับตรงไปซ้ายมือเนี่ยห้องเนี้ย อู่ช่างยอดนี่ อู่นี่ เห็นเป็นเพิงๆอย่างนี้นะ ผมเอาสามดอมาทำประจำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะแกเริ่มอายุเยอะแล้วผมทำมาเป็น10 ปีแล้ว ครับตรงไปซ้ายมือสเต็กตัวกลมครับกินบ่อยอยู่ร้านนี้ เคยถ่ายคลิปไว้นะครับถ้าสนใจอยากเห็นนะไปดูได้นะครับช่องตามมาพี่พาไปนะอีกช่องหนึ่งของผมนะ ถ่ายไว้แบบว่าอยากจะทำอะไรก็ทำนะช่องนั้น อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไป แต่ว่าขับรถเราจะลงช่องนี้นี่ ผมว่าเราจะแนะนำนะครับว่าร้านเราอยู่ตรงไหน นะแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งหลายๆเส้นนะมาจากเส้นไหนวิ่งผ่านเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ครับ ตรงเนี้ยเขาจะเรียกไร่กล้วย ซ้ายมือเนี่ยวัดไร่กล้วยนะขวามือเนี่ยโรงเรียนไร่กล้วยอ่าฮะ นี่เขาเรียกแต่ตรงนี้เขาขวามือนี่เขาจะเรียกซอยโรงเรียนวัดไร่กล้วยนะครับส่วนซ้ายมือเนี่ยเขาจะเรียกซอยวัดไร่กล้วยลงไปเนี่ยมันจะมีบ้านเอื้ออาทรอยู่ข้างล่างแล้วมีคาเฟ่ข้างล่างบานเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปขับรถเล่น ตรงนี้เขาก็เรียกไร่กล้วยละ เส้นนี้เขาจะเรียกไร่กล้วย นะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ยาวเลย ตรงนี้มันยังเป็นถนน4เลนอยู่เห็นไหมสังเกตดูยังเป็น4เลนอยู่ ใกล้ใกล้ร้านผมมันจะเป็นถนน6เลนนะครับมันจะขยายออก ร้านอาหารก็เยอะนะคือแบบร้านอาหารร้านของกินก็เยอะกินกันไม่หมดเลย ขวามือด้านหน้าครับคาเฟ่ เห็นดังอยู่เหมือนกัน เนี่ยครับคาเฟ่ โอเคตรงไปเรื่อยๆครับ นี่ขาขวามือนี่อุ๊ยข้าวต้มกุ้ยนี่ร้านนี้ก็มาถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้เขาทำผักบุ้งไฟแดงอ่ะร้านเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่กับข้าวได้อยู่ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับขาหมูคุณหมิง อันนี้ก็เด็ดเยอะด้วย คืออร่อยด้วยและเยอะด้วย50 บาทผมอิ่มอ่ะ อิ่มได้2 มื้ออ่ะบางคนกินได้2 มื้ออ่ะสังเกตดูนะครับตรงเนี้ยจาก4เลนนะมันจะขยายเป็น6เลน เห็นไหมครับ มันจะเป็นถนนฝั่งละ6เลนละไอ้ฝั่งละ3เลนแล้วเป็นถนน6เลน พอเป็นถนน6เลนเนี่ยมันก็จะใกล้ถึงร้านเราแล้ว เนี่ยครับพอเป็น6เลนปุ๊บด้านหน้าเป็นโค้งตัว S นะเห็นไหม นี่ด้านหน้าเป็นโค้งตัว S ขวามือเนี่ยเป็นวัดจีนที่วันนั้นผมถ่ายให้ดูว่ามีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะใกล้ๆกัน ถนนเส้นนี้เป็นโรคอะไรกันไม่รู้นะขับกันเร็วๆทั้งนั้นเลยไม่รู้จะรีบไปไหนกัน อันนี้ครับขวามือมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ นี่ครับเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เห็นไหมเห็นไหม โอเคนะพอหลุด วัดจีนขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอโค้งตัว S นะครับเป็นโค้งซ้ายแล้วโค้งขวานะ นี่ครับ โค้งซ้าย นะแล้วก็โค้งขวานิดๆเป็นโค้งตัว S ด้านซ้ายมีบ้านกระเบื้องนะบ้านกระเบื้องอยู่ตรงหัวโค้งพอดี เห็นไหมครับ ผมชักไฟเลี้ยวขวารอไว้เลยร้านเราอยู่ขวามือเห็นไฟกระพริบกระพริบไหม เห็นไหมเนี่ยมี3ดอกผมจอดอยู่สีแดงเห็นไหมครับ ร้านเราอยู่ขวามือนี่ โอเคเนี่ยนะร้านผมนะแต่เดี๋ยวผมจะไปจอดรถหลังบ้าน ประมาณนี้ครับ อันนี้มีอีกร้านหนึ่งแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้างร้านผม ได้อยู่ได้อยู่อร่อยด้วยร้านเนี้ย กินประจำครับใกล้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจอดรถหลังบ้าน รถก็มากันเยอะเยอะเดี๋ยวนี้ผมเมื่อก่อนผม50-50ผมไปนะเดี๋ยวนี้ผมถ้าไม่80-20ผมไม่ไปนะ80คือปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่า80นี่อันตรายนะ ต้องปลอดภัย 80% นะผมถึงจะออก ไม่งั้นเดี๋ยวพอเรามีปัญหาโดนชนขึ้นมาเงี้ยเราไม่มีรถใช้นานอ่ะมันเสียเวลาเราด้วยแล้วก็ลำบากด้วยตอนไม่มีรถใช้อ่ะ เมื่อก่อนนี่ไม่สนหรอกกูถูกเดี๋ยวนี้ถูกแล้วไงอ่ะ ขี่มอไซค์ถูกแล้วก็เจ็บตัวเงี้ยผมก็ไม่เอาด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณนะครับที่แวะมารับชมกันนะครับกลัวสำหรับใครที่มาไม่ถูกโทรถามผมได้ครับช่างนัดร้านเลส 0644522945 ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ